รองเท้า Slip on ความสบายที่ไม่เคยล้าสมัย รองเท้า Slip on หรือที่เรียกกันติดปากว่า รองเท้าแตะหุ้มส้นเท้า นั้นถือเป็นไอเทมแฟชั่นที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานด้วยดีไซน์ที่เรียบง่ายสวมใส่สบายและเข้ากับทุกสไตล์ จึงไม่น่าแปลกใจที่รองเท้าชนิดนี้จะยังคงเป็นที่ต้องการของผู้คนทั่วโลกเสมอมา
รองเท้า Slip on ยี่ห้อไหนดี ยี่ห้อรองเท้า Slip on ที่น่าสนใจ Vans เป็นแบรนด์ที่โด่งดังในเรื่องของรองเท้าผ้าใบ โดยเฉพาะรุ่นคลาสสิก Slip on ที่มีลวดลาย checkerboard เป็นเอกลักษณ์ Toms แบรนด์ที่เน้นความเรียบง่ายและสบายเท้ามีหลากหลายดีไซน์ให้เลือกสรร Skechers โดดเด่นในเรื่องเทคโนโลยีที่ช่วยให้รองเท้ามีความนุ่มสบายสวมใส่ได้เป็นเวลานาน Converse แบรนด์รองเท้าผ้าใบคลาสสิกที่มีดีไซน์เรียบง่ายแต่ดูเท่ Native รองเท้าที่ทำจากวัสดุ อี เวอร์น้ำหนักเบากันน้ำและสวมใส่สบาย นอกจากนี้ยังมีแบรนด์อื่น ๆ อีกมากมายที่ผลิตรองเท้า Slip on ที่น่าสนใจเช่น Adidas Nike Puma เอช แอนด์ เอ็ม Sora